อ่ะยกสอง
ยกสองเตรียมตัวนะครับนักกีฬาผูกเชือกก่อนนะครับตั้งตาก่อน
เอายัง
นักกีฬาเตรียมพร้อมนะครับ เอาโดนแล้วโดน ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วมาแล้ว ใส่ ใส่ ใส่ใส่อย่างเดียวใส่ ไอ้แดงใส่อย่างเดียวไอ้แดงใส่อย่างเดียว ขวางหาขวางหา
มึงระวังกันเอาเองนะ มึงระวังกันเอาเองนะ
หมดยกแล้วผมหมดยกแล้ว
เอาหมดยก โอ้ยกูเหนื่อยแทนมึงว่ะ ต่อกี่ยก สองยกพอแล้วนะ อ่ะตัดสิน
ตัดสินแล้วครับผม
มาตัดสิน ผลการตัดสิน ผลการตัดสินเสมอ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สีเขียวหาสีเขียวหาขวาใส่ขวาซ้าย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 โอ้โหสีเขียวใส่อย่างเดียวสีเขียวใส่อย่างเดียวสีเขียวใส่อย่างเดียวโอ้สีเหลืองปาดโดนสีเขียวใส่ไม่ยอมกันไม่ยอมกันใส่ใส่ใส่ สีเขียวโดนสีเขียวโดนเอาละครับกรรมการจับก่อนนะครับ
ต่อยซ้ายต่อยขวาโอ้โห
หลุดอีกแล้วครับ แม่ ดิ่งมาดิ่งมาสีเหลืองเจอซ้ายขวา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 โอ้โหไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหหมดยกแล้วนะครับหมดยกแล้วนะครับนักกีฬาพอก่อนนะครับ
ใส่ โอ้โห โอ้โห
ไม่มีใครยอมใครจริงๆเลยนะครับคู่นี
ไม่น่าเชื่อครับคู่นี้ครับคุณรถค้รับมีภาพย้อนหลังไหมครับ
อ๋อภาพย้อนหลังนะครับเอาเขียวใส่เขียวใส่ซ้ายขวาซ้ายขวา อะไรเนี่ย
มาครับชูมือครับประกาศผลคะแนนนะครับ
ครับคู่นี้
คิดว่าใครชนะครับ เสมอครับผมโอ้โหคู่นี้ต่อยกันดุเดือดจริงๆครับ
สูสีกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ
เดือดเลือดพล่าน